เผยที่มาเหรียญรางวัลห้อยคอ lisa Blackpink เจ้าของเล่าเองส่งมอบถึงมือ แถมบินดูคอนเสิร์ตรอบโลก เรียกว่ากลายเป็นไวรัลให้พูดถึงหนักมากเลยทีเดียวค่ะสำหรับภาพของน้อง lisa Blackpink ที่ได้ห้อยเหรียญรางวัลขนาดใหญ่เดินอยู่บนเวทีขณะขึ้นซ้อมคอนเสิร์ตที่ซานฟรานซิสโก ซึ่งเหรียญรางวัลดังกล่าวก็เป็นเหรียญรางวัลที่ได้แสดงถึงความอดทน และความพยายามของนักวิ่งที่สามารถเข้าร่วมการแข่งขันรายการมาราธอนหลักๆ ระดับโลก โดยเหรียญรางวัล Six Star Finisher เป็นเหรียญรางวัลที่มอบให้นักวิ่งที่ผ่านการแข่งขันมาราธอนสูงสุด ครบ 6 สนาม ทั้งในโตเกียวมาราธอน ลอนดอนมาราธอน ชิคาโกมาราธอน นิวยอร์กมาราธอน บอสตันมาราธอน และเบอร์ลินมาราธอน ซึ่งแต่ละรายการก็มีเกณฑ์การคัดเลือกผู้ร่วมรายการในระดับโลกที่โหดมาก จึงทำให้มีผู้ครองเหรียญนี้เพียงแค่ 11,000 คนทั่วโลกเท่านั้นค่ะ โดยผู้เป็นเจ้าของตัวจริงของเหรียญที่มอบให้กับน้องลิซ่าในครั้งนี้ คือคุณ ninoy ชาญชินปวินนัทนักธุรกิจที่ขอไปวิ่งเพื่อนำเหรียญมามอบให้ศิลปินในดวงใจ เพราะเขาคือบลิงค์ที่เข้าขั้นเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ blackpink และบินไปดูคอนเสิร์ตของสาวๆ ที่จัดขึ้นทั่วโลก และแต่ละรอบเป็นบัตรระดับแถวหน้า VIP แทบทั้งสิ้นค่ะ โดยเจ้าตัวได้เผยถึงการมอบเหรียญให้กับน้องลิซ่าด้วยความภาคภูมิใจว่า เหรียญนี้มอบให้ความสุขของประเทศไทย แทนใจบลิงค์ไทยทั้งประเทศ Six Star Finisher for Lisa และนอกจากนี้คุณ ninoy ยังได้บอกว่า Six Star Finisher Medal ที่คุณ lalisa คล้องอยู่นั้นเหรียญผมเองครับ และน้องรู้นะครับว่าเหรียญนี้คืออะไร เพราะผมเคยเล่าให้ฟังแล้ว ตอนรับน้องถึง said "Oh my God" and smile big time ก็วิ่งไปชูป้ายไปซ้อมไป บินดู blackpink รอบโลกไป ก็คิดว่าคงไม่มีของขวัญชิ้นไหนจะเหมาะสมไปกว่าเหรียญในตำนานนี้แล้ว นักวิ่งรู้ดีว่ามันยากขนาดไหน เราเรียกเหรียญนี้ว่าเหรียญตรัสรู้แห่งการวิ่ง และกว่าจะแข่งขันแต่รายการได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ เพราะจำกัดนักวิ่งต้องทำเวลาให้ได้ตามเกณฑ์ถึงจะแข่งขันได้ ดังนั้นในการคว้า 6 เหรียญครบ 6 ดาว จึงถือเป็นความสุดยอดมากๆ ซึ่งคุณ ninoy ครั้งหนึ่งเคยโพสต์ภาพกับเอเลียสคิปโชเก มหาเทพนักวิ่ง เจ้าของสถิติโลกมาราธอนมาแล้วค่ะ หลายคนใช้เวลาทั้งชีวิตฝึกซ้อมให้ได้มา ลิซ่ามีคนไปวิ่งเอามาให้ โคตรเก๋า ซึ่งงานนี้แม้จะมีคนเข้ามาแซะเจ้าตัวว่าลงทุนลงแรงนำไปมอบให้ ได้ถามเจ้าตัวแล้วหรือยังว่าเขาอยากได้หรือเปล่า เจ้าตัวก็ได้ตอบคำถามนี้แล้วว่า ถามว่าคนให้อยากให้คนรับอยากได้หรือเปล่า ทั้งๆที่ไม่รู้เรื่องราวใด ๆ เลย ว่าเขาตามเชียร์กันมาทั่วโลก และไปวิ่ง sub 1 ให้เป็นก่อนไปจะได้เข้าใจปัญหาในการวิ่ง นี่คือตัวอย่างของคนจิตใจคับแคบ อ่านหนังสือน้อย รักเกินตัวเองไม่เป็น ไม่เคยกล้าพอที่จะเป็นผู้ให้ และสุดท้ายไม่เคยมีเงินมากพอ ที่จะทำให้เกิดปัญญาว่าเงินทำอะไรได้หรือไม่ คนเขาชมกันทั่วโลก สุดท้ายคนไทยกันเองนี่แหละที่ชอบดึงลง ถึงไม่ค่อยอยากโพสต์อะไรให้เสียแรงสั่นสะเทือน แต่คนเหล่านี้จะไม่ปล่อยไว้ละ เสียประโยชน์ส่วนรวม วัยวุฒิคุณวุฒิความสำเร็จวุฒิผมมากพอแล้ว ผมปล่อยให้ใคร ยิ่งโดยเฉพาะตอนนี้ เป็นตัวอย่างกากๆในสังคมแบบนี้ไม่ได้ คนพวกนี้ที่ชอบเม้นแบบนี้บนทุกโซเชียล เจอเราตัวจริงจะพูดไม่ออก รู้สึกผิดแล้วก็ไม่กล้าพูดอะไรกับใครต่อหน้าแบบนี้หรอก และนี่คือเรื่องราวดีๆของน้อง lisa Blackpink ที่เรานำมาอัปเดตในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ